อันยอง อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เออไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้นะคะ นัดก็จะพามาเล่นกิจกรรมของงานเทศกาลวิ่งบูมนะคะ ที่อัปเดตมาใน patch หนึ่งจุดสี่ เนาะ จุดสี่หรือจุดสาม จุดน่าจะจุดสี่แหละ เนาะ เป็นเทศกาลวิ่งบูมในของเมืองมอนสแต็กนะคะ โอเคเนาะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูดีกว่าเนาะว่าอันที่สามมันเป็นอะไร อ่า น่าจะเป็นกดเพลงนะคะ เนี่ย เห็นเขาว่าสนุกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเนาะ มันจะเป็นแบบไหน บทแห่งวายุนะคะ เออ บทเพลงแห่งวายุ ด้วยอิทธิพลของกวีนิพนธ์และบทเพลงทำให้ผู้คนในมอนสแต็กโหยหาการเล่นเพลงที่พวกเขาชื่นชอบ บทเพลง อ่า ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามนะคะ โดยการใช้นิ้วที่พลิ้วไหวและเทคนิคที่เข้าใจง่าย คือหัวใจสำคัญของการละเล่นที่จะได้รับการอนุรักษ์มาอย่างยาวนานของเทศกาลวิงบูมนะคะ การท้าทายบทเพลงแห่งเสียงพิณนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า ก็ต้องไปที่เต็นท์กิจกรรมใช่ไหมโอเคค่ะ แล้วเราก็กลับมาหาเจ๊แกอีกแล้วนะคะ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่สามใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมกิจกรรมถึงไม่อยู่แถวๆนี้ ฉันงงจังเลยอะ ตั้งเต็นท์ทำไมอะ อ่ะสวัสดี สนุกอยู่กับการฉลองเทศกาลวิงบูมไหม อ่า ก็ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำ <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันยังมีกิจกรรมสบายๆเหลืออยู่นะ ชื่อของมันก็คือบทเพลงแห่งวายุ คิดว่าเธอจะต้องเจอกับเหล่ากวีในมอนสแต็กมาบ้างแล้วล่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้น่ะ เธอจะได้รับบทเพลงที่ไพเราะ เหมือนกับอย่างพวกเขา บนเขาสูง ริมทะเลสาบ รับรู้ถึงกลิ่นอายของสายลม การตั้งสมาธิเพื่อบรรเลงเพลงน่ะ จะทำให้เธอลืมเรื่องกลุ้มใจต่างๆไปได้อย่างแน่นอน อ่า อ่า จะฟังได้จริงๆหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงกิจกรรมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นดนตรี ขอเพียงแค่ทำตามคำแนะนำตามจังหวะให้ทัน ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ งั้นฉันก็จะลองดูนะคะ อืม หวังว่าเธอจะสนุกกับการ อ่า ฉลองเทศกาลวิงบูนะ อ่ะ มาค่ะ ในกิจกรรมเสียงกระซิบจากดอกไม้ คุณจะสามารถทดสอบทักษะด้านดนตรีของคุณในการท้าทาย บทเพลงแห่งสี่วายุ สี่วายุนะ บทเพลงแห่งวายุ วงแหวน จังหวะจะค่อยๆลดลงตามดนตรี กดปุ่มในจังหวะที่เหมาะสม หากสามารถกดได้ถูกจังหวะจะได้รับคะแนน หลังจากบรรเลงเพลงสิ้นสุดคุณจะได้รับคะแนนตามประสิทธิภาพการแสดงของคุณ อ๋อ อีกเกมนี้เหรอ วงแหวนจังหวะจะปรากฏก่อนที่จะค่อยๆลดลงขนาดลงเรื่อยๆนะคะ เมื่อขนาดของวงแหวน จังหวะตรงกับพื้นที่กดพอดีเป๊ะ นั่นคือจังหวะเวลาที่กดบรรเลงเพลง และถ้ากดผิดพลาดไปคุณก็จะพลาดจังหวะนั้นไป เมื่อเล่น เมื่อการเล่นที่แม่นยำอย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณสะสมคอมโบได้ เมื่อจำนวนคอมโบถึง ค่าที่กำหนด การเล่นที่แม่นยำจะทำให้คุณได้รับคะแนนมากขึ้น อย่างไรก็ตามหากคุณเล่นผิดจังหวะจำนวนคอมโบของคุณก็จะหายวับไปกับสายลมทันที โอเคค่ะ เส้นทางแห่งดวงดาวเนาะ เหมือนเดิม แต้มเท่าไหร่เนี่ย พันแปดหรอ แสดงว่ายากมากเลยนะเนี่ย แต้มสูงสุดแค่พันแปดเอง ไหนดูหน่อยดิ กวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งวิงบูมนะคะ ระดับ master และได้รับพลัง อ่า พลังน่ะ คะแนน หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปนะคะ เทคนิคการเล่นพิณถือว่าเป็นความลับของนักกวีพเนจรน่ะ ถ้าสรุปมาเป็นตำราเล่มหนึ่งแล้วก็ บางทีอาจจะเปิดคลาสสอนได้เลยล่ะ ระดับยากนะคะโนเอล ดาวดวงใหม่แห่งวงการและได้รับคะแนน หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปนะคะ การเล่นดนตรีนี้เพื่อสร้างบรรยากาศสบายๆให้ทุกคน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่ของสาวใช้เหมือนกัน ฉันจะพยายามให้เต็มที่เลยนะ โอเค อุ้ยน้องคีก็มาเล่นกับเขาเหรอเนี่ย ผู้หลงไหลในเสียงดนตรีระดับธรรมดาได้คะแนน หนึ่งพัน นะคะ เอ่อ ฉันเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งนะ มีใครพอจะช่วยสอนหน่อย ฮะ มีใครพอจะช่วยสอนหน่อย ฉันได้ไหม อะไรนะนี่มันแปลแปลกๆอีกแล้วอะ ฉันงงจังเลย มีใครพอจะช่วยสอนหน่อย ฉันได้ไหม ช่วยฉันหน่อย สอนฉันหน่อยได้ไหมหรือเปล่า ครี ยินดีที่จะให้ของมีค่าเป็นของตอบแทนด้วยนะ นั่นก็คือ บุ๋มบุ๋มมะกะดานั่นเองค่ะทุกคน โอเค อ๋อ อันนี้เล่นได้เลยใช่ไหม อ๋อ ไม่ต้องไปสถานที่ต่างๆหรอ มีให้เลือกนะคะ ง่าย ยากและ master นั่นเองค่ะ ไหนขอลอง เดี๋ยวเราลองมาเล่นทั้งสามอันเลยนะคะ ทั้งมีเวลาให้หนึ่งนาทียี่สิบเนาะ โอเค มา อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไว้ไว้เดี๋ยวก่อน เพลงไม่ออกอ่ะ ไปอะไรอ่ะ ก่อนนะเล่นยากจัง เอาใหม่ดิ เอานี่ไง อ่ะ สมาธินะคะ สมาธิค่ะ อย่าไป โอเค โอ้ย กดผิด เร็วไปหน่อยนึง โอเค number one โอเค number one โอ้ย โอ้ย one number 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 one โอเค number one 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 โอ้ย พลาดอันสุดท้าย โอ้ยได้พันสามเองเหรอ X อะไรวะ อุโพเนีย สติใหม่นะคะ โถ่เอ้ย โห นี่ขนาดง่ายนะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวเรามาลองเล่นระดับยากดูนะคะ มันกดยากจังเลยอ่ะ ฉันงงกับ ถ้าเล่นในมือถือน่าจะสนุกกว่านะคะ โอเค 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 งงหมดนะคะ ตอนแรก perfect ดีมากเลยอะ หลังๆมาคือแตกนะคะทุกคน ว้าย งงเวอร์ อ๋อ หุยทำไมไม่ได้พันแปดวะ อ๋อ ให้เราเล่นทั้งสามระดับนะคะ อ๋อ โอเค โอเค มา วันสุดท้ายนะคะ ต้องได้พันแปดหรอ หุยยากอยู่นะเนี่ย น่ากลัวจัง มาทุกคน แต่ก่อนนะฉันงงปุ่มอะ ปุ่มตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ มาค่ะ โอ้ยเร็วจังเลยอะ อย่าเร็วสิ โอ้ my god เย่โอ้ยอย่างน้อยก็พันแปดแล้ววะ ยากอยู่นะคนว่าไป ว่าไป ว่าไป มันยากอย่างนี้ ก็ ก็ number one อยู่ค่ะทุกคนนะคะ สรุปแล้วก็คือมีอีลูกโป่งอันเดียวนะคะ ที่ไม่ผ่านเลยอะดอยแหละ เดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวค่ะ ฉันได้เจ็บใจกับลูกโป่งจังเลยอะ อือฮึ ก็สนุกดีนะคะ ถ้าเล่นในมือถือน่าจะสนุกเนาะ อืม เล่นใน เล่นในคอมกับเครื่องใหญ่มัน เรา อะไรนะ หัวสมองก็ต้องคิดว่าต้องกดปุ่มไหน แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันจะตรงล็อกเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ เราต้องสัมพันธ์กัน เราต้องกดให้มัน โอ้ หลายอย่างจังเลยอะ นั่นแหละค่ะ สำหรับใครชอบอะไรแบบนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ เนาะ โอเคเนาะ อืม โอเคค่ะ
윈드블 룸 축제를 마음껏 즐겨보세요.
โอ้ยอย่าเสียงดังสิ คุณพี่หนูขอปิดคลิปก่อนได้ไหมอะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นอ่าคลิปสุดท้ายเนาะเกี่ยวกับ การเล่นกิจกรรมทั้งหมดนะคะ ที่มาในเทศกาลของมิมบูมเนาะ ก็จะมีการยิงลูกโป่งนะคะ แล้วก็จะมีการ อ่า เล่นเพลงเออร่อนเวหาเนาะ แล้วก็เล่นเพลงนะคะ แล้วก็อีกสองวันก็จะปลดนะคะ น่าจะแบบอีเวนต์ละสามวันใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นนะคะ จากที่นับดูเนาะ สองก็เข้ามาอีกสองนี้ก็เหลือสาม โอเค ประมาณสามวัน ก็ใครสามารถมารอได้นะคะ กิจกรรมมีทั้งหมด สิบแปด วันเนาะ ถ้าจะปลดล็อกทั้งหมดก็รออีกตั้งแปดวันนะคะ ใครที่ดองแล้วก็มาเล่นก็สามารถ ได้นะคะ ได้เพชรเท่าไหร่อ่ะ นะ ไปไหนละ อันนี้สามสิบ สามสิบ สามสิบหรอ สามสี่สิบสอง สิบสองคูณสาม สามร้อย สาม สามร้อยหกสิบ ไพโมเจมนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ถ้าเล่นครบ ก็ถือว่าปังปังปังปุริเยอยู่นะทุกคน อืม ค่ะ ตามนั้นเนาะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjumMa Channel ด้วยนะคะ สำ เอ่อ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันที่ Facebook AjumMa Channel ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาเพื่อติดตามเกม Genshin Impact นะคะ สามารถไปดูได้ที่ Playlist Genshin Impact ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง